สื่อสิ่งพิมพ์เหล่านี้ที่สามารถหาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไป หนังสือเหล่านี้บ่งบอกถึงราคาต่อรองของบอลแต่ละคู่ เสมือนกับสิ่งที่มาคู่กับโพยบอล และในหนังสือพิมพ์ยังเจาะลึกถึงเหล่าเซียนบอลที่มาให้ข้อมูลของแต่ละทีม วิเคราะห์ข้อมูลของทีมต่างๆ เป็นแนวทางให้กับนักพนัน ซึ่งเป็นการชักจูงเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่น ให้นักพนันมีความมั่นใจบนความเสี่ยงในทีมที่ตัวเองต้องการเสี่ยงพนัน
เรื่องวงการพนันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขาก็มีกัน แต่ว่าวิธีการนำเสนอของฝรั่งเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบนี้ ของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าคนไทยเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบเล่นพนันฟุตบอลนะแล้วคือว่าเล่นการพนันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นม้ามวยหรืออะไรก็ตามที่เราเห็นตาม อันนี้เป็นลักษณะเรื่องจริงนะคะ ถามว่าผิดไหมผิดในเรื่องของว่าเยาวชน เพราะว่าสื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าชักจูงเด็กๆได้มาก
บาร์ลี่ขึ้นทางขวา อดัมจอห์นสัน
จอโทรทัศน์ที่เปิดอยู่ในร้านอาหารเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลได้ร่วมเชียร์ร่วมสนุก
เปลี่ยน มากครับเลี้ยงเส้นบาสั้นอารมณ์ ไฮเดนลอสมอน
รวมถึงส่วนหนึ่งที่มาติดตามการแข่งขันฟุตบอล เพราะเมื่อการแข่งขันจบลง พวกเขาจะมีเงินเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากการแข่งขันครั้งนี้ และส่วนหนึ่งที่เป็นแรงสนับสนุนเหล่านักพนัน นอกเหนือจากหนังสือพิมพ์คือสื่อวิทยุที่มีเหล่ากูรูหรือเซียนมาทำนายผลแพ้ชนะ หรือการแจ้งคะแนนของทีมต่างๆ นอกเหนือจากรายการที่ถ่ายทอดสดให้เหล่านักพนันได้รู้ผลของทีมที่ตัวเองเดิมพัน
นะครับไม่ว่าจะ ส่งใครลงไปด้วยประสิทธิภาพของเกมมันก็น่าจะยังดูดีกว่าเวสต์แฮมนะครับซึ่งเกมนี้อดิคาโรเองก็น่าที่จะมีชื่อเป็นคนแรกอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ อาจจะแรงจูงใจแรงบันดาลใจอาจจะน้อยไปหน่อยก็ไม่น่าที่จะ มีปัญหาอะไรมากนะสำหรับเกมรุกของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูแล้วโอกาสในการที่จะ เก็บ3แต้มก็น่าจะมีอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่ามันก็คงจะไม่ง่ายเท่าไหร่นักนะครับสำหรับ เกมในวันนี้เดี๋ยว
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีสปอนเซอร์ในหลายสปอนเซอร์ที่ร่วมสนับสนุนการแข่งขันคือ
บาร์ลี่ ขึ้นทางขวา
โค้ชเบ็ท ซึ่งเป็นเว็บไซต์การพนันหนึ่งในอีกหลายเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์พนันออนไลน์เหล่านี้ได้แพร่ขยายไปหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย เว็บพนันออนไลน์นี้ไม่ได้พนันแค่ฟุตบอล แต่รวมถึงการพนันกีฬาอื่นๆทุกรูปแบบ อีกทั้งการที่ง่ายต่อการเข้าถึง เว็บไซต์มีการใช้หน้าโฆษณาจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อเข้าถึงเว็บไซต์ได้อย่างง่ายดาย
คือการพนันออนไลน์มันเป็นการพนันรูปแบบใหม่แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย เด็กไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าอายุเท่าไหร่จะเล่นได้ คือขอให้เข้าอินเทอร์เน็ตเป็นมี password เล่นได้ทุกนาที มีอัตราต่อรองครบครัน อันนี้ค่ะคือปัญหาสังคมที่เราจะต้องช่วยกันในการทำถ้าเราเป็นสื่อเราก็ต้องเป็นสื่อที่มีวิจารณญาณในการเสนอ มีจริยธรรมมากเพียงพอในการที่จะชี้แนะว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อเขาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ
การโฆษณาเว็บไซต์พนันบนหน้าโฆษณาของเว็บไซต์ เป็นเหมือนการเชิญชวนสนับสนุน ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย โดยการอาศัยช่องว่างของกฎหมาย ด้วยกฎหมายที่เก่าไม่ได้รับการปรับแก้ จึงเป็นช่องทางที่ทางเว็บไซต์ใช้สื่อสารกับนักพนันได้อย่างง่ายดาย ตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ดูหนังออนไลน์ หรือตามเว็บบอร์ด แม้ว่าจะมีการปราบปรามโดยการบล็อกจาก ICT เว็บไซต์เหล่านี้ก็สร้างลิงก์ใหม่เพื่อทำให้เว็บไซต์กลับมาใช้ได้ตามปกติ สาเหตุของเรื่องนี้อาจเกิดจากกฎหมายที่มีช่องว่างหรือไม่เข้มงวดพอ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ป้องกันยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เซิร์ฟเวอร์ตัวใหญ่เนี่ยที่เป็นตัวคอย support ให้เกิดเว็บไซต์พนันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้เนี่ยตัวแม่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ใหญ่เนี่ยมันอยู่ในประเทศที่ ให้การพนันออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ทางการหรือทางรัฐบาลหรือว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยของรัฐเนี่ยที่จะไปปิดเว็บไซต์เขาเนี่ยมันก็เพียงได้แค่ปิดโดเมนหรือว่า IP address ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้ภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
ทั้งนี้การพนันที่อยู่ในสื่อใหม่ สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย การป้องกันอันดับแรกต้องเริ่มจากบุคคลในครอบครัว แล้วขยายไปสู่สังคมและระดับประเทศ จึงจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้